Don't touch my.
สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับการโปรโมทเซิร์ฟครั้งแรกของผมนะครับ โอเคครับให้คุณไปว่านี่ครับ นี่ครับเกสโคนะ อะไรนะครับแล้วคุณอย่าลืมเรียกว่าทีวีนะครับ ทีวีนะครับทีวี โอเคนะครับทีวีอย่างนี้นะครับ เนี่ยคุณก็จะเห็นเกสโคยะทีวีนะครับให้คุณเข้าไปติดตามเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแสดงการ์ตูนหลายๆเรื่องกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ กดก็กดซะ โอเคนะครับ นี่แล้วก็กดซับไปเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับใคร คลิปนี้อาจจะสั้น ผมขอตัดนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะมาต่อในเกมไหมครับก็ได้ครับแป๊บนึงครับ โอเคครับมาต่อกันเลยนะครับวันนี้เราจะมาเริ่ม ใหม่กันเลยนะครับ อะไรวะ โอเคครับอย่าเพิ่งสนนะครับโอเคนะครับเราจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยไม่ใช้อะไรเลยนะครับ โอเคครับนี่อาจจะเป็น part หนึ่งนะครับ โอเคครับ ผมจะอัด วันละสิบห้านาทีนะครับเอ้ยสิบสี่ครับ เพราะว่า YouTube มันจะช้า โอเคนะครับ นี่ผมอาจจะยังไม่สร้างบ้านนะครับ ซึ่งผมก็โปรโมทช่องไปแล้วครั้งหนึ่งใครอยากให้ผมโปรโมท ใครอยากให้ผมโปรโมทช่องไหนก็คอมเมนต์มาเลย ผม hard เลยครับ ขี้เกียจนะครับ hard ไปเลยครับ ซึ่งถามว่า mod คอมผมไปไหน อืม ผมเผลอลบไปครับออกแล้ว mod คอมผมก็ ไปกับมันเลยครับ ก็ เป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีนะครับแต่ไม่เป็นแบบเก่าก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปลงใหม่ก็ได้ แต่จริงๆผมก็ขี้เกียจลบอยู่เหมือนกันแหละ โอเคนะครับ ตัดกันเถอะครับ โอเคครับจะทำแล้วครับ โอเคนะครับ part นี้อาจจะแค่ไม่กี่นาทีนะครับ เพราะว่าผมยุ่งมาก เดี๋ยวก็ต้องไปนอนอีกอะไรยุ่งมากนะครับ ผมให้สักสี่นาทีนะครับ แค่สี่นาทีพอนะครับ โอเคนะครับ เพราะผมมาอัดตอนตั้งดึกนะครับ ผมก็เลยต้องมีเวลาน้อยนะครับ แต่ไม่แต่คอมเมนต์นะว่าพี่แทนที่พี่จะอัดตอนเช้าขี้เกียจอ่านนะครับ มันยุ่งเวลา เล่นของว่า โอเคนะครับปลุกขึ้นครับปลุกขึ้น โอเคนะครับ เรามา ต่อกันเลยนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ยาวแน่นอนครับ คลิปนี้แค่ part หนึ่งครับ part หนึ่งจะสั้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ และกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เพื่อผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆเร็วๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ลาก่อนครับ บ๊ายบาย